สวัสดีครับ วันนี้พบกับมนุษย์ตะขาบนะฮะ สภาพแบบยับยับเยินเยิน อ่ามีกล่องดำ อ่ากล่องดำ มาจากไหนเอ่ยนะมีเลขรหัสซะด้วย เดี๋ยวมาดูกัน เปิดคัตเตอร์กันเลยนะครับ ดูซิว่าเป็นอะไร อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย กล่องข้างในก็ดำซะด้วย ตัวหนังสือสีเงิน เออเค เออคี เออคีฮะ เออ ไซส์สี่สิบสี่ ผิดไซส์หรือเปล่า เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ เห็นฝรั่งบอกกันว่ารุ่นนี้ต้องลดไซส์นะ มันคือ Infinite Pro ถ้าผมจำรุ่นไม่ผิด นะ ไซส์สี่สิบสี่ของเขาเนี่ย มันคือ สองเจ็ดศูนย์ เก้า ยู เอส นะครับ แล้วก็ ยู เค แปดจุดห้า นะฮะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน รองเท้าสวยนะ ขออภัยเรื่อง ที่ชั่งน้ำหนักด้วย สภาพยับเยินนิดนึงนะคน อยากรีบแกะละ พอดีวันนี้มีธุระนิดหนึ่ง ปึ๊บ สีแบบสุดยอดมาก โฟม นุ่มมาก นะคนละแนวกับ ตัว Infinite ธรรมดาเลยนะครับ อันนี้เป็น Super Critical นะฮะ สีติดเหลืองน่าจะเป็นจากการบีบ มั่วๆของผมก็เป็นคาดว่าเป็น พี แบ็ก นะครับ เหลืองมาเลยนะฮะ มีความคล้ายโฟมของ สามหกหนึ่ง Furious Future หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดห้า นะฮะ ตรงนี้ไม่ได้เป็นลายสวยๆเฉยๆนะครับ ผมก็เพิ่งสังเกตนะฮะ อันนี้เป็นลาย ไม่ได้เป็นลายเลยนะ สีดำสองอันเนี้ยเป็นการโชว์ปีกคาร์บอนชัดๆนะฮะ อ่า ได้ยินไหมครับ นะตรงนี้ก็โชว์คาร์บอน นี่ก็โชว์คาร์บอนนะ คาร์บอนเป็นลอนซะด้วย คล้ายกับ Furious Future ทีเดียว อ่ะ ลองงอแผ่น ตรงหัวงอได้เยอะนะครับ กลางงอน้อย มากนะ อ่ะ โครงส้นพอมีนะฮะ ล็อกส้นแบบ ฟองน้ำบางนะครับ รองเท้าเป็นแบบ Sock Light นะฮะ เดี๋ยวต้องลุ้นกันดูว่าผมจะใส่ได้หรือใส่ไม่ได้ Upper เอาจริงๆนะ มันคล้าย ผมว่ามันคล้ายพวก Alpha สาม แล้วก็คล้ายกับ เนี่ย Furious Future มากๆนะ แต่ Fitting ดูจะดีกว่านะ เป็นรองเท้าที่ดูเพรียว สวยงามเลยทีเดียว คล้าย Alpha สามครับ น้ำหนัก กะด้วยมือ เอ่อ สองร้อยสี่สิบห้าถึงสองร้อยห้าสิบ นะ ลองสวมดูเลยก็ได้ คาใจมากเลยอะ ผมสั่ง สี่สิบห้า นะ แต่รองเท้ามาเป็น สี่สิบสี่ ฮึบ ปึ้ง อือหือ ถ้ามา สี่สิบห้า น่าจะเรื่องยาวครับ พอดีเดะ อันนี้ไม่ใส่ถุงเท้านะฮะ สรุปคือ รุ่นธรรมดา สั่ง อี ยู ตรงนะฮะ อันนี้ โปร ใช่ไหมอะโปรนะ โปรต้องสั่ง ลบหนึ่งเต็มเต็มนี่เป็นรุ่นแรกนะที่ผมต้องลบหนึ่งนะ กล่องมันเป็น สี่สิบสี่ ไม่รู้ว่าข้างในมันเป็น สี่สิบสี่ หรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีนึง สี่สิบสี่ จริงๆนะฮะ เก้า ยู เอส แปดจุดห้า สี่สิบสี่ สองเจ็ดศูนย์ อ่ะ ใครจะสั่งรุ่นนี้ อย่าลืมนะครับ ลบหนึ่ง อี ยู เต็มเต็มนะฮะ พื้นยาง บาง นะไม่หนามาก ไม่ บางมากนะครับกำลังพอดีมันแต่มันแอบลื่นนะ แต่ก็จริงๆก็คงไม่น่าจะลื่นนะรองเท้าตีน โอ้โห เกาะหนึบนะครับ อ่ะ ลองดู ปึ๊ก นี่คือผลักแล้วนะฮะ เกาะมาก นี่อะไรเอ่ย Ultra นะฮะ Vanish Carbon นะ นี่รุ่นหนึ่ง รอรุ่นสองอยู่นะ Vanish Carbon ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปลองวิ่งแล้วเดี๋ยวมาเล่ากัน แต่สีสุดยอดจริงเลยกับ Erke Infinite Pro นะฮะ ตัวนี้เป็นน่าจะเป็นชื่อโฟมนะ ผมไม่มี เขาเรียกว่าอะไร ไม่มี ข้อมูลอะไรทั้งสิ้นนะ ความสูงรองเท้ามีปีกเล็กน้อย ความสูงนี่ มีปีกนิดนึง ตรงนี้มีอันนี้ด้วย มีแก้มป่องๆ คล้ายๆสกาย นะก็แนวแผ่นก็เชิดเชิดแปลกดี สวยงาม เดี๋ยวไปลองกัน โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามมนุษย์ตะขาบทุกช่องทางนะครับ วันนี้ขออภัยในความยับเยินนะ สวัสดีครับ